สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามหุ้นจีน คือว่าหุ้นนิเคอีเซานั่นละ เอาตามต่อมื้อนี้ก็ สิได้แน่บ่สม ลงทุนมื้อนี้เนาะ FC เนาะ บ่ได้ก็ขาดทุนเท่านั้นละการเล่น เข้ามาแล้วจดเอาเด้อ FC เด้อ แคปหน้าจอเอาเฮาไปคลิปสั้นเด้เฮาลงไว้ มันแล้วไว้ เลขรัฐบาลเฮาก็สิลงก็ลงมื้ออื่นเด้อ เบิ่งมื้อแลงนี่ก่อน คันตัวนี้แล้วแล้วมันก็สิเบาบางแน่มันก็ สิพอได้ลงได้อยู่ดอก แต่ว่านั่งคำนวณเลขพี่น้องเอ้ย นั่งอัดคลิปง่วงเหงาเหงางาเล่น ยังบ่อยากเว้าเลย FC ง่วงนอน เขาว่าได้ห้อง ถือแอร์เย็นๆมันก็ง่วงนอนตะบัดเนี่ย ที่อยู่ติ โคตรฮ้อนแดด นิเคอีเช้านี่วิ่ง4ได้ซื้อนะ4กับ7เจ้าว่าให้หาชุด3ตัวเจ้าให้2ชุดแต่มันบ่ สมมุติเจ้าก็เป็นตัวรอง ซื้อถิ่มไว้ เอาเฮาสิลงกันเดี๋ยวได้บัด เฮงๆรวยๆนำกัน สวัสดีครับผม หวยหุ้นนี่แค่อีเศร้าเนาะ พวก VIP เอา